Hi, I'm Johnny Sai here. Let's study English together. มีนักเรียนมาถามว่า กริยาเมื่อเติม ing แล้วเรียกว่า gerund ใช่ไหม ถูกต้องแต่ถูกไม่หมด หมายความว่าอย่างไร กริยานะครับเมื่อเติม ing ยกตัวอย่างเช่น swim เป็น verb นะกริยาเป็น verb เมื่อเติม ing เข้าไปนะครับ เป็นได้สองอย่างนะครับนะต้องฟังให้ดี เป็นได้ทั้ง gerund ก็คือกริยาเติม ing แต่ทำหน้าที่เป็นคำนาม อันที่สองเมื่อเติม ing มันเป็น present participle ก็ได้มาดูกันคืออะไร อันดับแรกนะครับ เมื่อเติม ing แล้วมันเป็นคำนามได้นะมัน act as a noun เราเรียกว่า gerund นะแต่มันเป็น present participle ก็ได้นะครับ มันคืออะไร โอเค มาดูกัน วันนี้เอาให้เคลียร์นะครับ กริยาเมื่อเติม ing เป็น gerund มันคืออะไร เมื่อเป็น gerund นะครับ มันเป็นได้ทั้ง subject นี่และก็ object เป็นได้ทั้งประธานและก็กรรมนะครับเนี่ย gerund นี่นะครับเป็นคำนามมัน act as a noun มันทำหน้าที่เหมือนคำนามนะครับ ดูตัวอย่างนะครับน้องเรียนพูดตามนะครับ Swimming is a good exercise นี่ครับ swimming เราเรียกว่า gerund และทำหน้าที่เป็น subject of the sentence เป็นประธานของประโยคนี้นะครับนักเรียนพูดอีกทีนะครับ Swimming is a good exercise อันนี้เรียกว่า subject เป็นประธานของประโยค ทีนี้มันเป็นกรรมก็ได้นะครับเนี่ยดูนะครับ swimming เห็นไหมครับ I like swimming. Swimming เป็น gerund แต่ทำหน้าที่เป็นคำนาม และทำหน้าที่เป็น object เป็นกรรมของประโยคนี้เป็นไง เข้าใจนะครับ นี่คือเรื่องของ gerund สรุปครับ gerund คือกริยาที่เติม ing ทำหน้าที่เป็นคำนาม เป็นได้ทั้งประธาน subject และกรรม object โอเค เช่นประโยคนี้เป็นกรรม I like swimming อ้าวคราวนี้ถ้าเกิดมันเป็น present participle คืออะไรครับอ้าวกริยาเมื่อเติม ing แล้วเป็น present participle ได้นะครับ แล้ว present participle เนี่ยครับเป็นได้ทั้ง verb กริยา และเป็นได้ทั้ง adjective เอ๊มาดูกันนะดูกันนะครับอ้าวโอเค if it's a verb นี่ครับ กริยาที่เติม ing นะครับ เราเรียกว่า present participle ทำหน้าที่เป็น verb ได้ เช่นอยู่ในประโยค present continuous นี่present continuous จะต้องมีกริยาที่เติม ing เสมอ กริยาที่เติม ing เนี่ยชื่อของมันคือ present participle แต่ถ้าเป็น past participle ก็คือช่อง 3 ไงไม่งงนะครับ past participle คือกริยาช่อง 3 แต่ถ้าเป็น present participle คือกริยาที่เติม ing แต่ยังเป็นกริยาอยู่เป็น verb นักเรียนพูดตามครับ I'm swimming I'm swimming เนี่ยเรียกว่า present continuous แต่ swimming เนี่ยเราเรียกชื่อของมันว่า present participle ทีนี้ถ้าเกิดเป็น adjective ล่ะยังไง นี่ครับ adjective เนี่ยเห็นไหม adjective มันขยายคำนามได้อย่างเช่น this is a standard swimming pool นักเรียนพูดตามครับ this is a standard swimming pool คำว่า swimming นะครับ นักเรียนมันขยายคำว่า pool เห็นไหมมันขยายคำว่า pool เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นทำหน้าที่เป็น adjective แต่ตัวของมันเนี่ยเป็น present participle แต่มันทำหน้าที่เป็น adjective ประโยคที่สองครับ John is a swimming teacher เห็นไหมครับ John เป็นครูสอนว่ายน้ำเนี่ย swimming มาขยายคำว่า teacher John is a swimming teacher อีกอันหนึ่ง he wears a swimming suit เนี่ยเขาใส่ชุดว่ายน้ำเป็นประจำเลย He wears a swimming suit swimming ขยายคำว่า suit โอเคนะครับ นี่ก็คือ present participle แต่ทำหน้าที่เป็น adjective ทำหน้าที่เป็น adjective โอเคนักเรียนเข้าใจนะครับ See you again from อาจารย์นิสัย here. Have a nice evening.